โดยผู้ที่สนับสนุนเราในวันนี้นะครับก็คือร้านเรชช็อปมีไก่ตันหนึ่งบาทลงทุกวันเวลาสี่ทุ่มไก่ตันศูนย์บาทลงทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มและยังมีสินค้าอื่นอีกมากมายเอาเลยครับผู้คุณสามารถไปดูคลิปต่อกันได้แล้วไปกราบสวัสดีนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มผลด้วยรหัสนี้ถ้าผมได้ผลอะไรเนี่ยผมก็จะใช้ผลนั้นไปตลอดเลยครับจนกว่าเวลจะตันนะในซีรีส์นี้ครับคงจะใช้เวลานานพอสมควรเลยแต่ไม่ต้องห่วงครับซีรีส์นี้จบแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยจะได้ผลอะไรกันเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยนะครับตอนนี้เงินผมน่าจะพอนะเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวเอาละเอาละเอาละไปผมได้ผลอะไร และตอนนี้นะครับผลที่ผมสุ่มได้นะครับนั่นก็คือผลแสงนั่นเองโอ้โหโชคดีอะไรขนาดนี้ครับแบบนี้ฟาร์มได้ง่ายแน่นอนเอาเลยครับผมขออนุญาตกินเลยแล้วกันครับ สาม สอง หนึ่งไป กินเลยครับผม โอ้โห ในที่สุดครับผมก็ได้ผลแสงมาแล้วเป็นไงล่ะซึ่งผมก็ได้ re stat เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นสายโลเกียแล้วผมก็จะขอเน้นอัพไปที่ผลเลยแล้วกันอีกยี่สิบเป็นเอ่อ stamina แล้วกันนะอ่าประมาณนี้ครับถือว่าพร้อมฟาร์มเลยเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่าเกาะที่ผมจะไปฟาร์มนะครับนั่นก็คือเกาะบาร์กี้นั่นเองนะก็เดี๋ยวต้องนั่งเรือไปนะเพราะตอนนี้ skill ผมยังใช้บินไม่ได้ว่ะก็อาจจะลำบากหน่อยและตอนนี้นะครับผมจะเดินทางจากเกาะลิงไปเกาะบาร์กี้ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเกาะบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อยครับและ quest ที่ผมจะรับนะครับนั่นก็คือ quest โจรสลัดที่ผมรับ quest นี้นี่ก็เป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ผมดีนะครับ อยู่ใกล้มืออยู่ใกล้ตีนดีครับปังอุ้ยกระเด็นอย่างนี้ฟาร์มยากนะเนี่ยผมว่าเพราะว่ามันกระเด็นไกลมากเลยกว่ามันจะมารวมกันก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับแรกๆมันก็อย่างนี้แหละมันก็อาจจะฟาร์มยากหน่อยแต่หลังๆเนี่ยอาจจะง่ายขึ้นมาแล้วไปครับผมอย่าให้เสียเวลาเราฟาร์มกันดีกว่าอ้าวอีกตัวหนึ่งไปไหนวะอีกตัวหนึ่งมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองอ้าว mastery สิบพอดีไหนลองบินดิ เฮ้ย เขา rework ผลแสงมาแล้วผลแสงนี่มันเท่มากเลยนะสำหรับผมเนี่ยไปครับฟาร์มต่อยาวๆ โอ้โหกระเด็นกันใหญ่เลยเลขตัวไปไหนเลยเนี่ยหายกันแล้วอยู่นี่นี่เองแล้วก็ฟันลำบากด้วยนะโอเคตายสักทีครับเวลห้าสิบเอ็ดแต่ไม่เป็นไรครับผมมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองและผมกำลังจะใส่แล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยน่าจะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยไป let's go และเราก็ฟาร์มต่อกันอีกยาวๆครับจนกว่าเลเวลของเราเนี่ยจะหกสิบนะอ่าผมก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ก็มีคนมาแย่งฟาร์มด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ฟาร์มยากเย็นเลยขนาดนั้นเพราะผมเองก็มีผลแสงอยู่ด้วย ตอนนี้ผมก็ใส่ อี พี คูณสองอยู่นะครับก็น่าจะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยเราก็นั่งฟาร์มกันไปยาวครับซึ่งก็มีคนมาฟาร์มกับผมด้วยนะไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรฟาร์มด้วยกันนี่แหละถึงผมจะเคยฆ่าเขาไปหนึ่งครั้งแต่ก็ไม่เป็นไรครับฟาร์มด้วยกันได้นี่แย่งฟาร์มก่อนแย่งฟาร์มเราเป็นคนไม่ดีนะครับเราต้องแย่งฟาร์มเพราะว่าอะไรที่เราแย่งฟาร์มเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเป็นโจรสลัดไงถ้าเราไม่ใช่โจรสลัดจะทำไรถูกไหมล่ะ โจรสลัดมันก็อย่างนี้แหละเลเวลห้าสิบห้าแล้ว เดี๋ยวไปตีไอ้นี่ดีกว่าบาร์กี้บอสบาร์กี้เออได้ พี สี่หมื่นห้าพันเลยนะ คูณสองก็เท่าไหร่อ่ะก็เก้าหมื่นไหมน่าจะใช่ ไหนบาร์กี้อยู่หรือเปล่าเอ่ยบาร์กี้ไม่อยู่โอ้โหไม่เป็นไรครับเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟมาก็ได้ถ้าบาร์กี้ไม่อยู่นี่ก็คงต้องย้ายเซิร์ฟมาหน่อยแหละที่ผมไม่ตีบอสในฝั่งนู้นนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามอนมันอยู่ไกลกันแล้วมันก็ใช้เวลาฟาร์มนานกว่าเดิมนะผมเลยคิดว่าฟาร์มนี้น่าจะไวกว่าหรือเปล่า skill ต่อไปนะครับก็คือ Mastery สี่สิบ ชื่อ skill ว่า Barrage of Light เวลาผมมีค่าพลังผมก็จะเน้นอัพไปที่ผลก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่า damage เรายิ่งแรงก็ยิ่งฟาร์มไวโดยผมคิดว่ามันก็น่าจะดีแหละอัพ stat แบบนี้โชคดีมากๆเลยนะครับที่ผมได้ผลแสงเนี่ยตอนแรกตอนผมทำคอนเทนต์เนี่ยผมก็นึกอยู่นะครับถ้าผมได้ผลกากอย่างสปินอะไรเงี้ยมันจะฟาร์มยากแค่ไหนกันเชียวเนี่ยแต่สุดท้ายครับผมก็ดันได้ผลแสงนะดันโชคดีได้ผลแสงพอดีเลยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยครับเพราะถ้าหากว่าผมเนี่ยได้ผลช็อปของบาร์กี้หรือได้ผลยางอะไรเงี้ยก็อาจจะฟาร์มยากมากเลยเพราะมันเป็นพวกพารามิเซียด้วยนะแต่ผมก็ดันได้แสงที่เป็นโลเกียนี่สิคนอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ผมก็คอยๆมองแล้วว่าบาร์กี้เกิดหรือเปล่าถ้าบาร์กี้เกิดก็ผมก็จะฆ่ามันนะเฮ้ยบอสบาร์กี้เกิดแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตีบอสบาร์กี้กันดีกว่าไปได้ อี พี อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน คูณสองก็เป็น เก้าหมื่น ไปครับ skill แรกนี่โดนเตะเข้าไปทีนึง เฮ้ยแล้วดาบดาบแสงผมมันจะใช้ได้ปะวะใช้ได้ปะเอออุ้ย โอ้โหเจ็บเกือบตาย ให้ตายเถอะมามามาโอ้ฟันแทบไม่โดดโอ้ยจะตาย นี่โดนลูกเตะเข้าไปหน่อย part นี้นี่ง่ายกว่าการที่เป็นเอสอีกนะครับเป็นเอสนี่โคตรลำบากเลยพูดตรงๆเพราะว่ามันไม่มีดาบบนผลแสงนะสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันเนี่ยก็คือเกาะทะเลทรายนั่นเองครับเกาะทะเลทรายอยู่ฝั่งนู้นโอเคไปเราไปกันดีกว่านั่งเรือไปดูเหมือนจะมีคนฟาร์มอยู่ที่นู่นด้วยนะครับเอาละในที่สุดก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับก็รีบฟาร์มกันเลยดีกว่าเราก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับมันตีผมไม่เข้าด้วยนะดีมากเลยนะเพราะผมเป็นโลเกียไงฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยระหว่างฟาร์มผมก็คอยเก็บกล่องด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องเตรียมเงินที่จะไปซื้อฮาคิจัปโปนะการที่ผมไม่มีฮาคิจัปโปเนี่ยฟาร์มยากมากเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมลืมไปว่าผมมีผลแสงนะครับจริงๆไม่ต้องใช้เรือก็ได้นี่หว่าบินมาเลยก็ได้นี่หว่าใช้เรือทำไมวะเนี่ยกูแต่นั่นแหละครับก็เพราะความเคยชินทำให้ผมใช้เรือมานั่นเองเวลขึ้นไวมากครับตอนนี้ผมต้องฟาร์มให้ได้ถึงเวลเจ็ดสิบห้านะครับเพื่อที่จะได้ไปฟาร์ม quest ต่อไปนั่นเองโอ้โหกระเด็นไปไหนไม่ได้กลับมาก่อนมานี่เร็วผมจะเน้นอัพ stat ไปที่ผลก่อนเลยนะครับเพราะว่า damage เนี่ยมันแรงมากเลยนี่ผมพูดกี่รอบแล้ววะเนี่ยช่างมาแล้วกัน แต่ผมเบื่อ skill นี้มากเลยคือมันกระเด็นเนี่ยผมว่าผมเน้นฟันดีกว่าใช้ skill แล้วมันกระเด็นไกลครับ ถ้าผมมีฮาคิเนี่ยคงฟาร์มไวขึ้นเยอะเลยเพราะ damage เนี่ยมันจะได้แรงขึ้นนะจำไม่ได้เหมือนกันว่าฮาคิมันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะฟาร์มเงินให้ได้สักแสนสองแล้วกันเพราะว่าฮาคิเนี่ยน่าจะประมาณแสนหนึ่งวะส่วนจัปโปะก็สองหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเฮ้ยเวลเจ็ดสิบห้าแล้วไปฟาร์มอีกมุมนึงได้เลยครับ quest นี้ง่ายหน่อยครับฟาร์มหกตัวโอ้โหอีกนิดเดียวจะได้ skill ที่สองละทำไมมันไม่ได้ทีวะโอ้โหไม่เป็นไรครับเอาละได้ skill ที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูดีกว่า โอ้โห skill นี้นี่เองเออดีเหมือนกันจะได้ไว้รวบมอนแล้วก็ฆ่าทีเดียวนะครับ skill สองรู้สึกทำ damage ไม่ค่อยได้เลยครับกากมากเลยอยากได้ skill สี่ V เร็วๆเลยเนี่ย รู้สึก skill X แม่งกากมากเลยครับอีกสี่เวลเท่านั้นครับอีกสี่เวลผมก็จะได้ไปเกาะใหม่แล้วรีบๆฟาร์มไปแล้วรีบไปจากที่นี่ด้วยอีกสี่นาที อี พี คูณสองผมก็จะหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมคงต้องรีบฟาร์มแล้วแหละโอ้ในที่สุดครับผมก็สามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วนั่นก็คือเกาะหิมะนะและเกาะหิมะเนี่ยก็มีที่ซื้อฮาคิกับจัปโปะพอดีเลยเยี่ยมเลยนะครับทีนี้มาถึงแล้วไหนรับ quest หน่อยสิ quest แรกตี snow bandit เจ็ดตัวได้ เอ็กซ์ พี เก้าหมื่น ไม่แย่แต่ตอนนี้ขอไปซื้อฮาคิก่อน เอ็กซ์ พี คูณสองเหลือแค่สองอันก็ช่างมันครับเอ้ยอันนั้นโปรหรือเปล่า air jump เอ้ามันหมื่นเดียวเองเหรอเออหมื่นเดียวเองนี่หว่าอันนี้เท่าไหร่อันนี้สองหมื่นห้าเอ้ามันถูกขนาดนี้เลยเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยแม่งเอ้ยก็นึกว่ามันแพงที่ไหนได้ถูกกว่าที่คิดอีกครับใน quest ต่อไปต้องใช้เลเวลหนึ่งร้อยนะครับในตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าสิบเจ็ดแล้วนะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผมก็จะได้ไป quest ใหม่แล้วเดี๋ยวก่อนจะฟาร์มนี่ผมขออนุญาตใส่โค้ดก่อนแล้วกัน แลกครับนี่ครับผมได้ quest ไม่ใช่ได้ quest สิได้ เอ็กซ์ พี คูณสองมาละนั่งฟาร์มต่อครับ โอ้โหเหลืออีกแค่เวลเดียวอีกแล้วก็จะเลเวลหนึ่งร้อยทำไมเป็นงี้ทุกทีเลยวะเนี่ย เลเวลหนึ่งร้อยสองแล้วโอเคแล้ว quest ต่อไปครับใน quest นี้ก็คือให้ตี snowman แปดตัวนะซึ่งเราเนี่ยก็จะได้ เอ็กซ์ พี สามแสนเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใส่ เอ็กซ์ พี คูณสองอยู่นะมันก็เลยสามแสนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาตีเยติกันบ้างดีกว่าครับตัวนี้คือบอสใช่ไหมนี่ไงโดนผมสาด skill ไปทีนึง ตามด้วยลูกเตะเป็นไงมันไปไหนแล้ววะโอ้โหก้มเมื่อไหร่นี่ผมต้องรีบหนีให้ไวครับแม่ง damage แรงมากอุ้ยกูวิ่งเข้าไปทำไมวะเนี่ยจะตายแล้ว โอ้โหทุบอีกแล้วกูตายไม่ไหวว่ะแม่งทุบแรงเกินครับอะไรกูมีหลายชีวิตกูเนี่ยยิงกว่าแมวเก้าชีวิตเลยน้องอุ้ยโอ้โหหลับเลยครับ เป็นไงล่ะผมลากเยติลงมาตีข้างล่างเลยไงสุดปะล่ะฮึบตายเรียบร้อยครับโอ้เลเวลขึ้นรัวๆอืมอัพอะไรดีครับอัพผลแล้วกันเราเน้นเอ่อเน้นแรงไว้ก่อนโดยผมน่าต้องฟาร์มที่เกาะนี้จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องฟาร์มถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ว่าฟาร์มเท่าไหร่นะแต่ตอนผมทำซีรีส์ เอส เนี่ยผมฟาร์มถึงเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะใช่หรือเปล่าวะหรือหนึ่งร้อยสามสิบนี่แหละไม่แน่ใจเราก็ฟาร์มกันไปครับยาวๆโอ้โหอีกหนึ่งเวลจะเวลหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้ไปเกาะอื่นอยู่แล้วไม่ทำกันอย่างนี้วะเนี่ยเกมนี้ผมระเบื่อเหลือเกินโอเค ได้ไปเกาะอื่นแล้วครับเกาะต่อไปก็คือโคโลเซียมใช่ไหมเอ้ามารีนเหรอนึกว่าโคโลเซียมบินครับบินต่อครับยาวๆ อ่ามาถึงเกาะนี้แล้วครับเราก็เอ่อ quest ไหนวะ quest นี้เหรอ quest อันนี้เท่าไหร่ร้อยสามสิบโอเค ไปครับฟาร์มต่อใน อี พี นี้ผมว่าจะจบไว้ที่เกาะนี้นะครับและใน อี พี ต่อไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบไว้ที่เกาะไหนซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับถ้ายอดวิวมันดีเนี่ยผมก็จะทำ อี พี ต่อไปนะแต่ถ้ามันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็อาจจะออกมาช้านิดนึงนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปเนี่ยช่วยกดไลค์หน่อยนะไม่งั้นผมคงไม่ได้ทำอีกแล้วแหละครับซึ่งผมเนี่ยก็มีกิจกรรมแจกรหัส Blox Fruits ด้วยนะครับเป็นผลไฟตื่นแล้วก็หมัดอะไรวะหมัดกรงเล็บมังกร วี สอง นะครับกับเผาอะไรวะเผาสกายเปีย วี สี่ tier สิบมั้งแล้วก็อะไรวะดาบโอเด้งนะครับดาบคู่โอเด้งมีแจกนะแต่กติกาคือต้องแชร์สามแชร์ครับแล้วก็เข้าไปใน Discord ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะเพื่อยืนยันหลักฐานว่าคุณเนี่ยได้แชร์จริงๆนะครับเพราะไม่งั้นผมก็ไม่รู้นะว่าจะแจกให้ใครก็ต้องรอดูกันต่อไปครับตอนนี้เนี่ยคนที่แชร์เข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยน้อยมากเลยครับเอาจริงไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำเลยรีบๆมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับเพราะคู่แข่งเนี่ยน้อยมากเลยนะมีโอกาสได้รหัสฟรีๆเนี่ยซึ่งรหัสนี้ก็เป็นรหัสของทางร้าน Red Shop นะครับบริการขายไก่ตันซึ่งร้านเนี้ยผมแนะนำจากใจจริงอันนี้ไม่ได้ขายนะแต่แบบว่าแนะนำจากใจเลยนะครับคือดีมากดีจริงๆก่อนที่เขาจะมาสปอนเซอร์ผมผมก็เคยซื้อร้านเขานะคุ้มมากครับต้องลองบอสนี้เป็นโซโล่หรือเปล่าวะเนี่ยใช้สามดาบโอ้ยหมุนหมุนหมุนฟันฟันนี่ไงเจอสูตรผลแซงโอ้โหตายครับไม่เป็นไรกูเกิดได้ใหม่ไอ้น้องนี่แถมบินได้ไวด้วยชาร์จปุ๊บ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 เกือบตายโอ้โหเรียบร้อยครับตายเวลขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยขึ้นมาเยอะจัดอุ้ยเกือบเกือบตายรอดฉิวเฉียดโอ้แล้วผมตีไม่โดนเฮ้ยตีไม่โดนเลยโอ้โหตายโอเคเรียบร้อย quest นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหบวกรัวๆเลยบวกรัวๆเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงพอเท่านี้ก็แล้วกันนะครับถ้ายอดวิวในคลิปนี้มันออกมาดีเนี่ยรับรองว่ามี อี พี สอง กลับมาแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยผมกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มี อี พี สอง ออกมาถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมสำหรับในวันนี้ผมไปเลยครับบายจ้า